สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็ <laughs> จะมา แนะนำ อันนี้ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับจักริดก็ยังมีผลิตภัณฑ์เดิมนะครับสามตัวเหมือนห้าตัวเหมือนเดิมนะครับก็แบ่งเป็นตำรับการทากับตำรับการนวดนะครับ อ่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง อ่าที่มีลูกค้าเขาสั่งให้ทำให้นะครับ ให้เขาทำทำไปใช้นะครับไม่ใช่ทำไปขาย เขาบอกว่าขอ สูตร น้ำมันจิ้งเหลนขาวผสมกราวเครือแดงหน่อยได้ไหมครับว่างั้น ผมรู้สึกว่าใช้ น้ำมันจิ้งเหลน กับกราวเครือแดงแล้วมันดี กว่าสูตรอื่นผมก็เลยเอามันดีจริงหรือเปล่าเนาะก็เลยมาทำนะครับ ปรากฏว่าทำออกมาก็เป็นแบบนี้ครับเคยลงรูปไปแล้วนะครับ นะครับไอ้ที่สีเหลืองๆนี่น้ำมันจิ้งเหลนนะครับสีแดงๆคือน้ำมันกราวเครือแดงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสกัดเอาน้ำมันจิ้งเหลน แล้วก็น้ำมันกราวเครือแดงแล้วก็มาผสมกันนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งโดยประมาณนะครับ มันก็จะอยู่ด้วยกันประมาณนี้ครับเนี่ย เห็นเห็นไหมเนาะ นะครับก็จะแบ่งเป็นชั้น แต่ว่าตอนส่งไปนี่ มันจะไม่แบ่งชั้นนะครับตอนส่งไปมันก็จะเข้ากันนะครับมันเขย่ามันอะไรมันก็จะเข้ากัน อันที่สองนะครับอันนี้ลองทำเล่นๆดูนะครับ ปรากฏว่าก็น่าน่าน่าโอเคอยู่ อันนี้จะเป็นน้ำมันจิ้งเหลนขาวผสมน้ำมันกราวเครือแดงแล้วก็ผสมกับ น้ำมัน ผักคราดหัวแหวนแล้วก็ผักเสี้ยนผีนะครับสีเขียวๆนะออกเขียวๆนี่ก็เป็นพวกผักคราดหัวแหวนกับผักเสี้ยนผีนะครับสกัดนะครับผม ข้างล่างก็เป็นน้ำมันจิ้งเหลนขาวนะครับข้างบนเป็นน้ำมันกราวเครือแดงไอเนี่ยน้ำมันผักคราดหัวแหวนกับผักเสี้ยนผีนะครับมันจะเป็นสีเขียวๆอยู่ เห็นไหมเนาะ ครับมันก็จะ คะๆกันเป็นชั้นๆอยู่นะครับ นะครับก็จะเริ่มเข้ากันนะครับ นะครับเห็นไหมสีเขียวลงมาข้างล่างนะครับ เขียวเริ่มจะลงมา แล้วก็เข้ากันนะครับ อันนี้ก็ ใหญ่นะครับ น้ำมันจิ้งเหลนมันก็ทำให้มันใหญ่นะครับถ้าพูดถึงตามตำรับเนาะน้ำมันกราวเครือแดงมันทำให้มันยาวนะครับกราวเครือแดงช่วยให้มันยืดยาว ลองค้นใน Google ในอะไรดูนะครับอ่าสรรพคุณของน้ำมัน กราวเครือแดงมันทำให้อวัยวะเพศยืดยาว อันนี้เขาก็เข้าใจว่ามันใหญ่แล้วก็ยาวนะครับอันนี้ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรนวดนะเราเขย่าให้มันเข้ากันนะครับมันก็จะเข้ากันเนี่ยแต่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเห็นไหมครับ ซูมก่อน ก็จะเป็นก้อนๆเป็นสายๆอยู่นะครับ สายของน้ำมัน อันนี้ก็เหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับ ใหญ่ยาว แต่ว่าตัวนี้มันจะมีฤทธิ์ทำให้รู้สึกมึนๆชาๆนะครับ ก็คือ มันจะชาๆ ผักเสี้ยนผีกับผักคราดนะครับ มันทำให้ชา เหมือนทำให้มันอึดมันทนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เขย่าให้เข้ากันไปเลยนะครับ ไปถึงมือผู้ใช้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะออกสีไม่เหลืองมากนะต่างกันนะครับอันนี้ก็ใหญ่ยาว อันนี้ใหญ่ยาว มึนๆชาๆ ถ้าจะพูดให้มันสวยหรูก็ใหญ่ยาว อันนี้ก็ใหญ่ยาวอึดทนนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้มึนๆ <laughs> ลองดูนะครับ คนอยากได้ก็อยากได้ก็สั่งมา คนทำก็ทำให้ลองดูนะครับ จริงๆมันก็มีตำรับอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าผมก็ทำสี่ห้าตัวแล้วมันเยอะแล้ว พวกนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังนะครับ ไม่ได้มาสร้างกระแสนะครับ ทุกท่าน <laughs> อย่าเข้าใจจักรกฤษผิดนะครับ ถ้าอยากได้ก็สั่งมาก็ทำขายคือเก่า <laughs> นะครับ แต่ว่าหลักๆก็จะมีอยู่ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ดูทุ่ง เอ้ยไม่ใช่ไม่มีดูทุ่งนะครับ น้ำมันจิ้งเหลนขาวผสมน้ำมันกราวเครือแดง น้ำมันจิ้งเหลนขาวผสมกราวเครือแดงผสมน้ำมันผักคราดหัวแหวนกับน้ำมันผักเสี้ยนผีนะครับ ก็ปลอดภัยนะครับนี่ใช้ได้ในระดับที่น่าพอใจ เห็นผลช้ากว่าแบบทานะครับ เพราะว่าความเข้มข้นมันน้อยกว่า แต่ว่ามันได้ความปลอดภัยใช้ง่ายกว่า แต่ถามว่ามันอันตรายถึงชีวิตถึงขาดถึงเน่าไหมไม่มีนะครับ จักรกฤษยืนยันได้ แต่ว่ามันจะแสบหน่อยถ้าเราใช้ไม่ระวัง ก็คือผู้ใช้ดูทุ่งจะต้องมีตำรับ มีความรู้มีเทคนิคนะครับ มีเคล็ดลับเคล็ดวิชา ไม่ใช่ว่าได้มาทาทาลุยๆเลยนะครับ มันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับน้ำเขากล้องผมก็ซูมไหมเนาะนะครับ ประมาณนี้ครับนี่สูตรนี้ ตามตำรับมันก็ใหญ่ยาวนะครับ อันนี้ตามตำรับมันก็ใหญ่ยาวอึดทนนะครับ แต่ว่าตอนใช้จริงก็รอดูหน้างานอีกทีนึงนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ